ผมก็มี ขนม เข้าเซเว่นมาใหม่คือ เค้กชาไทย อร่อยครับ อร่อยไปซื้อกันได้นะครับ สวัสดีนะครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วครับ Mr.Pong พาไปแดกอีกแล้วนะครับนี่ผมก็มี ขนม เข้าเซเว่นมาใหม่คือ เค้กชาไทย อืมเพิ่งเข้ามา หรืออาจจะเข้ามานานแล้วผมก็ไม่เห็นไม่รู้ อืม นี้ผมก็ได้ไปซื้อมาเพื่อมาลอง แกะยากแกะเย็นจังวะ เดี๋ยวผมจะแกะนะครับ นะ โอเค นี่ก็แกะได้แล้ว ครับนี่ เค้กชาไทย รู้สึกหอมชาไทยมากเลยนะครับ หอมมาก โอ้พระเจ้า กินดีๆครับแต่มันเลอะ นี่ดูสิครับคุณผู้ชม มีเป็น แป้งเค้กแล้วก็ชาไทยแล้วก็ชาไทยแล้วก็แป้งเค้กครับนี่ นี่ โทษบ้านผมไม่มีเซเว่นนะครับ อืมเดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดูนะครับ แต่ไปซื้อได้นะครับเซเว่นเอง ยี่สิบเก้าบาทครับราคาโคตรคุ้มครับ อืม แป้งมันนุ่มมากเลยนะครับคุณผู้ชม อืม ไป นี่ดูสิ เอาไม่โฟกัสอีก แดกครับ อืม อร่อย อร่อยนะครับมันนุ่มแป้งแล้วก็หอมชาไทยมาก แบบผมอ่ะเป็นสายขนมเป็นเป็นสายขนมหวานอยู่แล้วครับ ชอบครับสายเขียวอะครับ ได้ อืมแบบล่องลอยอ่ะอืม เคยไหม ล่องลอยในอวกาศ มันนุ่ม แล้วก็หวานหอม โอเคครับ อร่อยไปซื้อกันได้นะครับที่เซเว่นอีเลฟเว่น ก็แล้วแต่โชคชะตาจะนำพาคุณไปเจอมานะครับ ก็หายากอยู่นะครับ อืม เค้กชาไทยอร่อย very good ชิมได้นะครับ โอเคนะครับผมก็จะทำการ จบคลิปแค่นี้นะครับ มาแนะนำแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไป มันพอแค่นี้นะครับบ๊ายบาย วันนี้หนาวแล้วดูแลตัวเองด้วยนะ หนาวก็ใส่เสื้อเยอะๆนะ ครับโชคดีนะ ใครที่ไม่มีแฟนก็หาแฟนมากอดซะนะจะได้อุ่นๆ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้านะ พี่น้องประชาชน โย่